เคยกินบ่ก้อยสดน่ะ คนทางลาวเขาหูได้ก้อยสดน่ะ บ้านเฮาบ่ฮู้
อืม บ้านเฮาบ่ฮู้นะ
บ่ก้อยสดน่ะ
แต่ว่าเคยเคยได้เมียลาวเลยนี่
บ่ดึก
เอาคือฮู้
เอ้ามึงไปอุดรเนาะ
อ๋อรับอุดร
ก้อยปลาเค็งเต้นเนาะลองมึงที่ล่ะโตเคยกินบ่ก้อยปลาเค็งเต้น
บ่เคยแล้ว
เออ
โอ้ประเทศได้แล้วก้อย
เอ้ยเขาก้อยแล้วเขาเอาน้ำให้มันลอยลงแรงลงแรงก็สด
โอ้
ปลาซิวเต้นก็ยังเคยมาถึงมาแล้ว
เอามาในลูกมานี่
เขียงบ่นี่ลุง
เสือมาหยัง
คนยันเมีย้
โอ อสม
อสม
อาศัย
อาศัยเมีย
อ่า วิถีบ้านๆนะครับผม อืม
ต้มเตาถ่าน
ต้มเตาถ่านเลยครับ
เออมันต้องจะรั่นนะจ๊ะ อืม
ครับมองนอนเมื่อคืนนี้ครับโฮมสเตย์ สองมือถือดาบอย่างมั่นคงโอ้ นักรบของพระเจ้าตากต้องหยุดเดี๋ยวนี้จะหยุดเรียนน้ำ
มาโต
เอา แกะข้าวกันได้ครับ อุ้ยเตาถ่านหอมห่วยๆกินถ่านอีสานบ้านเฮา
ยุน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 
บ้านนี้เขาเอาถ่านครับบ้านนี้ถ่านหลายแห้ง
ต้มยำบอกเขาต้มยำ
ต้มยำ กระดูกและหัว ปลาอะไรนี่ครับนี่
ปลาน้ำจืดห้วยทับทันก็บอกเขาไปยังสั่นแหม
อืม อ่าก็
ปลาน้ำจืดห้วยทับทันเออ
อ่า
นกเขา
ปลานกเขาครับผมไม่ใช่นกเราครับผม
อืม
สุดยอดครับวันนี้อยู่กับเชฟระดับปรมาจารย์ครับผมสองท่านนะครับวันนี้
เอามาในลูกมานี่
เขียงมานี่ลุง
เสือมาหยัง
เอาสิเล่นวะ
อืม
เออลูกทุ่งค่ะ
เอาแบบ
บ้านบ้านนี่มันบ่
อืม
บ้านบ้านเลยพี่น้องนี่บับเข้าไปสีสันเลยนะครับเอ้ย ต้มยำนะครับไม่ใช่ต้มอย่างอื่นนะครับ
ต้มยำหัวปลา
ทานไม่บกอย่างดีเลยเนี่ยมีแต่ทานไม่บก
ไม่ใช่หัวปลา อืม บ้านนี้เขาทานอยู่ดอกบ้านนี้ ทานเขาไล่ดีครับพี่น้อง เป็น ที่ขายสามร้อยแล้วว่ะโอ้ยบ่บ่ให้เราพอบาทแล้วอืมให้เราขาวกักนึงก็พอ
อืมแม่น
<laughs>
โอ้รถ
ไม่ใช่ไหนผ่านบ่ครับ
จัด ผ่านนี่จัดจานแห้ง
บับ ชึบชึบชึบ
คน
อืม
คนยานเมีย
บ่
เออ
แสดงว่าลูกไก่ยานเมียนี่นี่
กะย่านว่ะ
โอ้ยปัญหานี่มีคมยนเงินนี่ว่าสิว่าอยู่ คนยานเมียวะนี่
คนยานเมีย้
โอ อสม
อสม
อาศัย
อาศัยเมีย
อ่า เฮ้ยหอมไม่ห่วย
ก็เอาเงินก็เอาปล่อยไปก็ใส่ว่ายาสูบสูบแต่ยา ใช่ใช่ใช่
สะดุ้งกันนึงครับ อืมเฮ้ยได้ต่อป่ะนี่
แก้วมาแดงที่หรอ
เอาหมดแดงโอเคครับ โอ้บรรยากาศน้ำท่วมเลยพี่น้องเลย น้ำไหลน้ำไหล ได้แล้วครับผม เอาหมดแดง เต็มนะครับนี่กัด น่าจะเหลืออยู่มั้งครับ โอ้
เรือกันลงมาเอาใหม่ที่เอาทางใหญ่จะไปเอาหมิ่นมาพันเอา
อืมเอามีพันนะบัดนี้ครับบ่ได้ครับผมติดตามครับ สดๆเลยครับ
นี่มีแต่แม่ดำหลายอยู่ดู
มันออกมาตอนนั่นมั้งอุ้ยนี่ข้างนี้มีอยู่อืม
อุ้ยเหมือกแล้วเนาะ
แม่ดำลายเว้ย อันนี้ เอา
รถไปก่อน
จุดก่อนไปของเดียงอีกแล้ว
เข้มบ่ตามก่อนสมบ่
ยังขาดเข้มหน่อยนึง เป็นไงครับอสม
อาศัยเมีย
อาศัยเมียโอ้ สุดยอดเลยนี่ ไม่ธรรมดาแล้วก็ไม่ธรรมดาครับผมโอ้โหสุดยอดครับ อืม สุดยอด ปลาร้าหรือว่าน้ำบ้านเราแหละน้ำปลาแดกอืมวาอยู่หาเข้มอืม หน่อยแล้วหาเข้มมันอืม
พอยัง
อืมพ่ออะไรพ่อละอืม สุดยอดครับสุดยอดครับ แซ่บ
เคยกินบ่ก้อยสดน่ะ คนทางลาวเขาหูได้ก้อยสดน่ะ บ้านเฮาบ่ฮู้
อืม บ้านเฮาบ่ฮู้นะ
บ่ก้อยสดน่ะ
แต่ได้ว่าเคยเคยได้เมียเล่าไอ้นี่
บ่ดึก
เอาคือฮู้
เอ้ามึงไปอุดรเนาะ
อ๋อบางอุดร
ก้อยปลาเค็งเต้นเนาะลองมึงที่ล่ะโตเคยกินบ่ก้อยปลาเค็งเต้น
บ่เคยแล้วอืม
เออ <laughs>
โอ้ประเทศได้แล้วก่อย
เอ้ยเขาก้อยแล้วเขาเอาน้ำให้มันลอยลงแรงลงแรงก็สด
โอ้
ปลาซิวเต้นก็ยังเคยมาถึงมาแล้ว
เอ๊ะจะเรียกว่า จะเรียกว่าผ่านทั้งฝากลาวมาเนาะ
โลกโซเชียลมาแล้ว
อืม
บี้มันแตกใส่
อืม บี้แตกใส่กันสิ
บ่บ่บ่เข้มบ่หยังก็ ปรุงเอาเด้อ
มันแกนปวด
อืม
มันแขนหลายมันก็บ่เป็นตะกินเฮือนนี่
ใส่อีกนะลุง อืม อ๋อ น้ำจงเลียง
บ่จวงเลียงจะน้อยก็แขน
อ๋อเดินเข้าไปก่อนอ่ะต้มนี่ขมหน่อยนึงก็สิพอดีแหละอำลำอืม ซีมึงไปเด้ออำลำปะ
รับเอาไปท่านบกขมดอกท่าน
เป็นไง
ลองมือจิละ
รอบมันก็ชนะเอาเราจะรอบ
ทางลาวเขาเอิ้นลาบเหลว
ลาบเหลวไงเนาะ ลาบเหลว
ลาบ ดาบเดียว
อ๋อลาบเหลว
อืม
แล้วนี่บ่แม่นนกไอ้เนาะ
บ่เหลียว
บ่แม่นนกบ่แม่นบินนี่เนาะแหลวนี่
ลาบหมากะสร้างเขาว่าลาบเดียว